อ๋อถ้าเบื่องานอดิเรกช่วงนี้ของเจมส์ก็จะเป็นแบบว่าอ่าเป็น
อืม
ออกอ่าก็จะน่าคือช่วงนี้น่าจะออกกำลังกายแบบออกกำลังกาย work out อยู่ในห้องแล้วก็แบบอ่านหนังสือ ใช่แล้วก็แบบมีวาดรูปด้วยอะไรเงี้ย
ครับส่วนของนี้ก็เอ่อออกกำลังกายครับผมแล้วก็เล่นเกมแล้วก็ฟังฟังเพลงดูหนังครับผมใช่ ครับผมอ่าน้องเจมส์ก็น่าจะเป็นการที่น้องเขาขำเออเอออะอะ <laughs> ไม่มันน่ารักดีไงมันเหมือนกับเป็นเสน่ห์ที่ผมไม่เคยเห็นจากคนอื่นเหมือนกับการที่ขำเออเออเออไหนลองขำเลยนะ
อ๋อแบบ ไม่เฮ้ย
อ่า เนี่ยเนี่ยเขาจะชอบเขาจะชอบมาแบบไม่ให้ทันตั้งตัวอยู่ๆก็มาอยู่ๆก็ไปอย่างเงี้ยครั่บผมอันนี้ไงเสน่ห์ของเขา
ใช ส่วนของเจก็เสน่ห์ของเพลงก็คือเวลาที่เขาแบบเครียดหรือว่าเขาจะ จริงจังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยเขาจะแบบคือแบบว่าเวลาแบบเป็น part โหมดที่แบบว่าเขาไม่ได้จริงจังเงี้ยเขาก็จะชอบเล่นชอบอะไรอย่างงี้แต่แบบว่าถ้าแบบเวลาโหมดที่เขาแบบเออจะต้องโฟกัสหรือโหมดไอ้จริงจังอะอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าแบบเออเขาดูแบบดูมุ่งมั่นดูแบบว่าเออดูแบบ
อืม
ดูแบบเออเราต้องทำให้มันได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเสน่ห์พี่เน็ตตอนที่พี่เน็ตเครียด
ใช่ จริง
<laughs> โอเคโอเคโอเค อ
อืมืก็จริงๆมันมีอยู่แล้วเวลาแบบเราทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยแบบแล้วด้วยระยะเวลาสองปีอะไรเงี้ยครับมันก็ตอนแรกมันก็ยังแบบหาจุดไอ้ตรงกลางยังไม่ได้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นแบบไหนเขาไม่ชอบอะไรกันอะไรเงี้ยแต่จนแต่จนถึงตอนปัจจุบันถามว่ามันแก้ได้เยอะไหมมันก็แก้ได้เยอะมากแต่มันก็มันก็ต้องมีอยู่แล้วแบบว่าเวลาที่แบบเราไม่เข้าใจหรือว่าแบบเราแบบไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยครับส่วนวิธีแก้
ม ครับ อืม ใช่ครับ อืมใช่ วิธีแก้ครับผมก็คุยครับผมคุยกันว่าเราไม่ชอบตรงไหนเขาไม่ชอบตรงไหนอย่างเงี้ยครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันควรที่จะคุยกันเพราะว่าเหมือนกับถ้าต่างคนต่างเก็บไปมันก็เหมือนกับมันไม่ดีครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออเราควรคุยกันหรือว่าถ้าสองเราสองคนคุยกันไม่ได้เราก็อาจจะหาคนมาช่วยเหมือนกับ
ใช่
คุยว่าแบบควรทำยังไงควรแก้ปัญหาที่ไหนอย่างเงี้ยครับผม
ไม่แบบมันก็แบบทำให้แบบทั้งสองฝ่ายเย็นลงก่อนแล้วค่อยคุยอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ครับผม เนี่ยต่างครับผมเหมือนกับด้วยความที่เราตอนสมัยก่อนที่เราเพิ่งรู้จักกันแรกๆเราก็จะเหมือนกับเออเป็นเหมือนกับคนที่เพิ่งรู้จักกันปัญหาก็จะยังไม่มีเหมือนกับยังไม่เจอข้อดีข้อเสียของกันและกันครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ไม่ได้ ไม่ยังไม่ได้แคร์ขนาดตอนนี้ครับผมก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้เราเหมือนกับเรารู้จักกันเกือบสามปีแล้วครับผมเราก็เลยรู้สึกว่าอืมเราพยายามปรับแล้วก็จูนเข้าหากันมากขึ้นนะครับผม
ใช่ครับจริงๆคือเป็นแบบที่พี่เนยพูดเลย อ่า
อ่า
อยากบ่นเหรอ แบบ คือถ้าเผื่อบ่นก็คือมันบ่นไปแล้วตอนที่แบบเราเจอคือนี่จะเป็นคนที่แบบแบบเออพูดว่าเอ๊ะทำไมนู่นนี่นั่นทำไมนู่นนี่นั่นก็คือแบบจนจบไปแล้วแต่ถ้าเผื่อมานั่งคิดตอนนี้มันคิดไม่ออกว่าจะบ่นว่าอะไร
อืม ใช่ครับมันตาม feel เนาะ
ใช่มันตาม feel
คือตอนตอนนี้ก็คือยังไม่มียังไม่ได้แบบอยากบ่นอะไรแต่ว่าเออเหมือนกับพวกเราชอบบ่นให้กันเองฟังมากกว่าครับ
ไม่แบบเขาอะชอบให้ผมบ่น ใช่แล้วพอพอผมบ่นก็เก็บไปคิดมาก
ไม่ก็เล่นเล่นไงเหงา
ไม่แต่ตอนที่งานนี้ไม่เล่นนะ
มันก็คุณจริงจังไม่จริงจังก็งงไง
อืมดีแล้ว
เออ
งงวะ
งงเหมือนกันนี่ก็งงโอเคครับ
โอเคครับ เป็นธีมอ๋อเป็นธีมเที่ยวเที่ยวกินแบบตาม
อืม
street food อะไรเงี้ยครับเพราะว่าแบบเราชอบแบบไปเดินแบบชอบไปเดินแบบพวกแบบไอ้ตลาดนัดเยาวราชหรือว่าอะไรแบบนี้ที่พี่เนตไปเงี้ยเจมก็ชอบแต่ตอนนั้นเจมยังไม่ได้ไปแล้วเจมก็รู้สึกว่ามันแบบเป็น
อืม
feel แบบเหมือนเราแบบได้ไปแบบไปเที่ยวกันกับเพื่อนไปพักผ่อนอะไรเงี้ยอยากไปถ่ายแบบแบบนั้น
อืม ครับส่วนของผมก็อยากไปเหมือนกับโรดทริปครับผมเหมือนกับไปจังหวัดหนึ่งเหมือนกับขับรถตั้งแต่กรุงเทพไปยันอีกจังหวัดหนึ่งอยากให้เหมือนกับโชว์ relationship ระหว่างเราสองคนว่าจะตีกันขนาดไหน <laughs> ไม่เวลาขับรถไงมันก็จะเหมือนกับแบบอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเหมือนกับเออเป็นยังไงเหมือนกับการท่องเที่ยวของพวกเราสองคนไลฟ์สไตล์ของพวกเราสองคนครับผม
เวลาพี่เนทขับรถเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืมต้องมีคนเตือนไง
โอ้โห
<laughs>